สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7บริษัททริปเปิลทูจำกัด ร่วมกับ เมืองไทยประกันชีวิต ผงซักฟอกแอทแทก ผลิตภัณฑ์นมโฟร์โมส เครื่องดื่มกระทิงแดง เสนอ เกมพันหน้า
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมพันหน้าเอื้ออาทรครับทุกวันอาทิตย์จะเจอกับเราสองคนกับแม่แดนเซอร์วันนี้
ฮะมาฮะ
มาเต้นนวลเนียใกล้ๆครับเกิดมี
เขาไม่ได้เต้นนวลเนียแล้วเขาก็เต้นอยู่ปกติของเขาเนี่ยแหละ
ครับเราแทรกไปผิดที่
ไอเราเลยแทรกไปนวลเนียเขาเอง
ครับฮะ
โอเควันนี้ก็เช่นเคยนะครับคงจะมีใครมาโชว์ในรายการเรา
ครับเหมือนเดิม
แล้วก็มีคณะกรรมการของเรานะครับ6ท่านด้วยกัน
ครับ
นะฮะเริ่มต้นในคุณโน้ตวัชรบูรณ์นะครับ
ครับ ครับ
นะน้องเฟิร์นทิตินันนะครับอันนี้ก็มารายการเราหลายครั้งแล้วนะ
ครับ ครับ
ส่วนอีกคนนึงก็ไม่ค่อยได้มารายการของเราเพราะว่าคิวเขาไม่ว่างคิวแน่นมาก
ครับครับ คิวก็เยอะคิวเยอะ
กิฟวัฒนะ
ครับครับ
นะครับ คนต่อมาน้องตาลนะครับน้องตาล
ครับ
มีละครอยู่นะฮะคุณไทยเอกพันธ์นี่ก็ว่างจำนะครับท็อปตาลนี่ก็ว่างครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่ชุดอะไร
ผมมาว่างเฉพาะรายการนี้รายการเดียว
ตรงนั้นไม่
นอก
อ๋อ
ว่าง
อื่นผมไม่เคยให้ว่างให้เขา
อ๋อ
อะไรอะไรหรืออะไร เหรอ
จัดไป
ตอนนี้ ใครอยากทำบุญบอกสองคนนี้ก็ได้นะ
มาช่วยกัน ครับครับ อ่ะ
สนใจไหม
ทำบุญ
สนใจไหม
ควายก็มีนะเลี้ยงควาย
ฮะ
เอาแล้วมีควายอีกแล้ว
ควาย แถวนี้เยอะแล้ว น้องตานี่ก็มีละครอยู่ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ค่ะ
เรื่องอะไรบ้างเนี่ยหลายเรื่องนะมาอย่างรัศมีมีเรื่องอื่นๆอีกด้วยฮะ
มายารัศมีค่ะ เพิ่งจบไปกระบือบานนะคะ
เรื่องจบ เลย
ใช่
เอ๊ะวิญญาณนี้ออกจากร่างไปหรือเปล่าหรือยังไม่เข้ามาหรืออุ้ยแต่จากนั้นเรียบร้อยนะ
น้องเขาบอก คุยน้องก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว
เป็นคนเรียบร้อย
จริงป่ะ ตอนเวลาเล่นละครไม่เรียบร้อยนะใช่ไหม
ใช่ค่ะเล่นตัวร้ายค่ะ
ตัวร้ายเนี่ย เวลาเล่นละครเขาเป็นตัวร้ายนะ
อ๋อเหรอ อ๋อเราต้องใช้เสียงสิ
ออกไปนะออกไปนะไอ้หน้าแบนเอาสิออกไปนะไอ้หน้าแบนอย่ามายุ่งกับฉัน
นะ
ออกไปนะไอ้หน้าแบน
อุ้ย
นี่ เห็นเปล่า
บอกให้
คือน้องอ่ะชีวิตจริงเขาก็เรียบร้อยดีแต่พอสมบทแบบโอ้โห
นี่
ส่งแรงเลยส่งแรงเลย
ส่งแรงเลยอ่ะ
เลยครับ
ชีวิตจริงแต่เงียบ
แต่ส่วนใหญ่พวกพิธีกรเนี่ยจะชีวิตจริงนี่อย่างนี้เป็นต้นนี่
ๆฮะ ครับ
เป็นไงมั่งชีวิตเรา
ช่วงนี้ก็ตกต่ำลงเรื่อยๆ
อะไรเล่า
ทำไมอย่างนั้นอ่ะ
ก็มีงานอยู่นี่
ก็มีอยู่
ละครละเคินก็มีอยู่โอ้
ละครก็มีก็ช่องเจ็ดก็เกมกำแพงซ่านี่ไง
นี่เขาเกมกำแพงซ่า
อ่ะ
นี่ละครนะของละครเนี่ย
มายารัศมี
มายารัศมีอันนี้นี่เท่าแก่แซ่จร
เท่าแก่แซ่จรค่ะ
ซิทคอมนะ
ค่ะ
เล่นเป็นอะไรตัวร้ายตัวดี
ก็ไม่ร้ายค่ะ
ไม่ร้ายเหรอ
ตัวดี ตัวดี
ก็ไม่ดี
ก็ไม่ดี
ไอ้โน้ตตัวไม่ร้ายไม่ดีวันนี้เล่นยากเนี่ยไม่ร้ายไม่ดีเนี่ยคุมดีคุมร้ายว่างั้นเนี่ยบ้าแล้ววันนี้
ร้ายก็ไม่ใช่ดีก็ไม่ใช่
คุมดีคุมร้ายมีเนี่ยตอนนี้คุณมีละครอะไรบ้างคุณโน้ต
มีเนี่ยครับชิงนางครับ
ชิงนาง
ชิงนางชิงนางรถเมย์
รถเมย์ครับรถเมย์
น้องรถเมย์เอ้ยชิงนางพระเอกกี่คนเนี่ยตกลง
มี4คนครับพี่น้อง4คนหลงรักผู้หญิงคนเดียวกัน
โอ้โห
ดราม่าเข้มข้น
รถเมย์คนเดียววันนี้มาด้วยนี่ครับ
ทำไมอ่ะ
นี่ฮะรถเมย์
ไหน
โอ้ยบ้า นี่ ไม่ใช่รถเมล์อันนี้รถกระบะ
เดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่รถเมล์นี่รถพ่วง
ผมก็รถเมย์มาด้วย
โอเคเอาติดตามผลงานของน้องๆดาราของเราได้นะมีละครกันอยู่หลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับวันนี้ดาราของท่านของเรานอกนั้นเป็นน้องๆนะฮะวันนี้มาจากโรงเรียนมหาสารคามการบริบาลครับ
ครับ ครับ
น้องๆก็อยู่ในแท่นของฮอตพอตนะฮะ
ครับครับ
ฮอตพอต ตรงนี้เช่นเคยนะฮะไม่สามารถจะผ่านด่านกรรมการของเราไปได้คือคะแนนไม่ถึง70 คะแนน
70 คะแนนโฟร์โมสครับมอบเงินรางวัลให้ 3,000 บาท
ครับ โฟร์โมส
พบแก๊งแมวเหมียวเลยครับรออยู่แล้วครับคุณโรงคุณนุ้ย
เอาละมาเลย
คุณยังคนเดิม
จตุรงค์ยังไม่มาอีกเหรอ
ยังไม่มาอีกครับ
จริงๆแล้วเขากลับมาแล้วแหละถึงเมืองไทยแล้ว
อ๋อเหรอฮะแล้วไง
อันนี้ต้องกลับไปเยอรมันอีกรอบทำไมฮะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ลืมเมียกับลูกไว้ที่นู่น
ว่าขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เขาลืมเมียกับลูกจริงหรือเปล่าหรือเขาเอาส่งออกไป
ขาไปนี่ก็ไปคนเดียวไงที่ไหนได้ไปทั้งครอบครัว
อ๋อเป็นครอบครัวเลยพาครอบครัวไปเที่ยว
อ๋อ
ครับผมนะครับอ่ะวันนี้โชว์ของผมดีกว่าครับพี่
นะครับโอเค เข้าเรื่องเลย
ของผม
เข้าโชว์เลยใช่ไหม
ครับผมที่ส่งมานะครับวันนี้เพราะว่าอยากจะสนับสนุนเหลือเกิน
ครับครับ ครับ
นะครับเขาส่งมาเขาบอกว่าเขามีความสามารถที่ใช้ไม้ไผ่
นี่
ไม้ไผ่
น้องคนนั้นก็มีความสามารถเยอะนะเห็นไหม
โอ้ดีจ้า
เอาไปได้นะ
เอ๊ะเดี๋ยวหนูเอ๊ะตาพี่ไม่ดีหรือหน้าหนูเป็นอย่างนั้น
น้องเขามาจากมหาสารคามมันไกลเข้าใจไหมแล้วนั่งรถบัสแล้วเปิดหน้าต่าง
อ๋อลมตีเหรอ
ไม่ใช่
เราหน้าชะโงก
หลับแล้วหัวหลุดออกไป
หลับแล้วหัวหลุด
ใช่
ทำไมหน้าไปโขกกับราวสะพานเหรอจ๊ะ
โดนลม
โดนลมตี
ลมตี
โดนลมตีอย่างเดียว
น่ารักนะจ๊ะพี่ล้อเล่นนะจ๊ะ จ้าไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้พี่เอาโชว์มาให้ดู
มีอะไร
น้องนกแลชื่อนกแลเขาอยู่กับคณะยาวยุทธยา
อ๋อเป็นตลกนะพี่ตลกคนหนึ่งนะ
เขาจะมาโชว์ความสามารถเอาไม้ไผ่เนี่ยควงเครื่องครัวที่ใช้ในครัว
แล้วไง
ไม่ว่าจะเป็นหม้อจานกะละมัง
อะไรก็ได้ว่างั้นเถอะขอให้เป็นเครื่องครัว
กระทะ ขอให้เป็นเครื่องครัว
ได้ครับ
เดี๋ยวไปทำความรู้จักกันก่อนเดี๋ยวเรียกมาให้คุยกันนะครับเอาไปพบกับเขาแล้วครับคุณมุนีโคศรีหรือคุณนกแร่ชัยภูมิ
มา ทำไมต้องนกแร่ชัยภูมิเนี่ย
ทำไมฮะ
อ๋อเหรอเป็นคนชัยภูมิเหรอ
ครับเป็นคนชัยภูมิเลยครับ
อ๋อ
มีพี่น้องชาวอีสานมาหลายบ่ครับ
อย่างนี้ได้พวก
เล่นตลกมากี่ปีแล้ว
ผมเล่นมาประมาณ 20 ปีครับป๋า
20 ปีนะ
ครับ
คณะอะไรนะ
ถือว่านานแล้วนะ
อยู่กับพี่ยาวมาตลอด
อยู่กับพี่ยาวมาประมาณ 7-8 ปีครับ
อ๋อ
เมื่อกี้เขาบอกว่ามาสามารถควงเครื่องครัวได้เอาไม้ไผ่เลยนะ
ไม้ไผ่เปล่าๆ
เช็คได้หมด
อะไรก็แล้วแต่อยู่ในครัวควงได้
ควงได้หมดเลย
ทำไมถึงคิดมาควงไอ้เนี่ยควง
อ๋อธรรมดาผมเล่นตลกอยู่
ครับครับ
ผมอยากจะให้มันหลากหลาย
ให้มันแปลก
ให้มันแปลก
กว่าเดิมให้มีความสามารถหน่อย
ครับ
ฝึกเองไหมหรือว่า
ฝึกเองครับ
หัดเองเลยตั้งแต่ต้นไม่มีอาจารย์มาคอยสอนคอยบอก
ไม่มีครับ
ฝึกเองเลย
ฝึกเอง
จนได้
มีตัวอย่างมาควงตรงนี้หน่อยไหม
มีไหม
ขอสักหน่อยนะขอสักหน่อยนะโอเคโอเค
อันนี้แบบธรรมดาไม่มีตะปูนะเช็คได้เลยนะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
นี่นะไม่มีตะปูนะไม่มีตะปูนะนี่
อ่ะ
ลองดู
ไม่มีเสียงปรบมือเลย
ตบมือ
ไป เดี๋ยวพี่จะรับให้เดี๋ยวพี่รับให้
เดี๋ยว
มีรับทำไม
ต้องรับฮะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวหล่นแล้วเสียงดัง
เฮ้ยเฮ้ย
เจ้า
ไม่ธรรมดานะ
โอเคโอเคเดี๋ยวมาโชว์ควงนี่นะควงจานเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรหลายๆอย่างเห็นบอกต้องมีเซตเวทีด้วย
นิดหน่อยฮะ
เหรอ
มีควงข้ามเครื่องกีดขวางบ้างอะไรบ้าง
อ๋อเหรอไม่ใช่ควงธรรมดาใช่ไหม
ไม่ธรรมดา
อ๋อ
มีสิ่งของที่อยากได้ไหมคุณนกแล
มีสิ่งของที่อยากได้ผมอยากได้อุปกรณ์การก่อสร้างครับ
เอาไปทำอะไร
อ๋อคือช่วงสงกรานต์
ครับ
ผมสร้างพระพิฆเนศที่วัดผมบวชครับ
อ๋อ
ตอนนี้พระพิฆเนศนี่ถึงวัดเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่ยังไม่มีที่อยู่อยู่ในศาลาอยู่ครับ
ยังไม่มีที่ตั้ง
คือไม่มีเหมือนซุ้มเงี้ยเหรอ
ครับครับเป็นซุ้มครับ
อ๋อซุ้มพระพิฆเนศคุณก็เลยจะขออุปกรณ์ก่อสร้างไป
ครับผม ครับ
ครับ
อ๋อ
เป็นวัดที่ผมบวชเลยครับ
วัดที่คุณบวชวัดไหนเนี่ยวัดไหนเนี่ย
วัดสมุนไพรหมู่ที่7ตำบลสะพังอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิครับ
ที่บ้านเขา
บ้านเกิดเลยครับ
อุ้ย 8,000 เอง 8,000 เอามาอุปกรณ์ก่อสร้างอุปกรณ์ก่อสร้าง คือคงไปซื้อเองก็ได้แต่ว่าแบบว่ามาโชว์เอาความสามารถมาแลกกันสักหน่อยว่างั้นเถอะ
ให้ดูกัน
ครับ
นะโอเคนะฮะถ้าวันนี้ได้เกินกว่า70คะแนนก็นี่อุปกรณ์วัสดุก่อสร้าง
ครับ
นะเป็นวัสดุก่อสร้าง
ครับครับ
ถ้าได้ไปถึง70อ่ะ
ผมก็เตรียมไว้ครับนี่ครับอุปกรณ์นี่ เป็นอุปกรณ์นะฮะอุปกรณ์ที่จะก่อสร้างมีอยู่แค่นี้ครับกับโปรโมทมอบให้อีก 3,000 บาท
นะโอเค
โอเค
ไปเก็บก่อนไปเก็บ
ตัวนะ
เดี๋ยวคุณเตรียมสิ่ง กีดขวางใช่ไหม
ครับผม
โอเคโอเคเดี๋ยวพบเลยนะฮะ
ครับ
ทางด้านนู้นนะครับ คุณนกแลนะโอ้โหตั้งชื่อโชว์
อะไร
สุดยอดเลยสิงห์นักควง ใช่เลยครับ
เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับอ๋อป๋าครับ
อะไรครับ
ธรรมดามายากลกายกรรมเขาจะมีผู้ช่วยครับป๋า
อ๋อเราเอาผู้ช่วย
ผมอยากได้ผู้ช่วยคนหนึ่งครับผมอยากได้พี่นุ้ยป๋า
อ๋อเหรอได้
ให้ทำอะไร
ให้พี่นุ้ยเป็นผู้ช่วยเป็นคนรับจาน
เวลานะโยนมาก็รับ
ครับผม
ไม่มีปัญหาเล่นให้เต็มที่
ได้เลยครับพี่
โอเค
อ่ะ music
เก็บมาเลยเก็บมาเลย ไปเก็บมาเร็ว
ขอโทษพี่
ขอโทษไปขอโทษนู่นคนดูนู่น
ไม่ติด
ติดอะไร
ตอนผมไปประเทศนอกผมถอดเสื้อเล่นไง
อ้าว
ติด
อ๋อวันนี้ออกทีวีลืมถอดเสื้อถอดออกเลยมันเกะกะถอดออกไปเลย
เอาละ
ถอดออกไปอย่าให้เกะกะ
ไหน
เสื้อไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวพี่อย่าเข้ามาใกล้
ฮะ
อย่าเข้ามาใกล้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเสื้อผมขาด
สภาพนี้คงไม่มีอะไรเหลือขาดแล้วเนี่ย
อย่างนี้ผิวเลยพี่
เอาให้ผิวเลย
โอเค
เริ่มจากจานใบเล็กๆไม่มีตะปูนะครับ ไม้ไผ่ล้วนๆครับครับ ต่อไปครับ เป็นถาดครับ เฮ้ย เล่นกันแบบสดๆ เฮ้ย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  ต่อไป ถาดครับ อันนี้เหลี่ยมฮะถาดเหลี่ยม ขึ้นยังไงโอ้ เอา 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 เอาเอาเอา เอา เฮ้ย ใครจะรับใครจะรับก็รับเหรอ โอ้โหไม่ไหว
อย่าไปจับ
ฮะ
อย่าไปจับ
ทำไม
เรียกมันเดี๋ยวก็ได้ยิน
มันจะได้ยินได้ไง
มันมีหู
สงสัยไม่ได้ยินหรอก
ทำไมพี่
หูมันตึง ควงไปด้วย นี่เขาทำไว้ให้เนี่ยขึ้นไป เอาใบนี้ก่อนใบนี้เอาใบนี้ควงขึ้นไปเดินผ่านโน่น ข้ามเครื่อง
โอเค
กางเกงตึงเปล่า
ไป ไปมาเนี่ย มา
ผมว่าผมทำได้ ไม่แต่จังหวะแรกมันต้องยากจังหวะ
มาหมุนมา
แต่พอหมุนแล้วน่าจะไม่ยาก
ฮึบ ฮึบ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  ใบใหญ่เลย ใช้หม้อใหญ่ๆควงเดินข้ามเครื่องกีดขวาง จัดไป โอเค เฮ้ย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  เอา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  ขึ้นมา ไป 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 เอา ล็อกเลย ล็อกเลย ปั๊บไปเดินเดินเดิน เดินไป เดินไป ไปไปไปควงควงควง
โอ้ยผมนึกว่าจะเดินควงกันใหญ่เนี่ยแล้วเดินข้ามตรงนั้นน่ะ
ยังไงผมก็พาหม้อมาถึงตลอดรอดฝั่ง
เหนื่อย
จบแล้วครับจบแล้วนะ วันนี้โชว์ขอที่เขาขอนะครับ อะไรวัสดุก่อสร้างนะมูลค่าประมาณ 8,000 บาทให้หรือไม่ให้แค่นั้นเองนะไปสร้างฐานพระพิฆเนศนะครับเชิญลงคะแนน
เชิญครับ
ชื่นชมเขาหลายอย่างนะคะทั้งภูมิปัญญาที่เขาเอาของมาพัฒนาเพื่อพัฒนาอาชีพของเขาแล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่เขาจะได้รางวัลแล้วเอาไปสร้างฐานพระพิฆเนศด้วยเพราะฉะนั้นขอไม่เยอะเลยให้ค่ะ
ความสามารถที่ต้องอาศัยการฝึกมาเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญจุดประสงค์ของเขาในวันนี้คือจะนำไปสร้างฐานพระพิฆเนศ ผมให้ครับ
ด้วยของรางวัลเนี่ยมันมีมูลค่าไม่ได้แพงมากแล้วก็เอาไปสร้างฐานพระพิฆเนศเพราะฉะนั้นโน้ตร่วมทำบุญครับเพราะฉะนั้นให้ครับ
ให้ค่ะเพราะว่าตันว่าเขาทำเก่งมากเลยนะคะขนาดตันมองแล้วแบบตัวตันเองก็คงยังทำไม่ได้ค่ะมันอาจจะดูง่ายนะคะแต่จริงๆแล้วตันว่ามันยากค่ะ
เงินตรงนี้ก็เอาไปทำบุญด้วยนะคะ
สร้างฐาน
พระพิฆเนศก็ให้ค่ะ
ผมว่ามันน้อยไปหน่อยนะครับ สิ่งที่คุณขอ ผมให้ครับ
ให้ค่ะเพราะพี่เขาโดนมากเลยค่ะ
ให้ค่ะพี่เขามีความพยายามสูงค่ะ
ให้ค่ะเพราะว่าพี่เขาเอาไปทำบุญนะคะ
สิงห์นกแลสิงห์นักควงคุณไปเรียกนกแลชัยภูมิไม่ได้แหละ
ก็เป็นสิงห์นักควงแล้วกัน
สิงห์นักควง
โอเคครับคุณมุนีนะคุณนกแลนะสิงห์นักควงเรานะครับถ้าคะแนนถึง70คะแนนก็ได้เป็นวัสดุก่อสร้างไป
เลย
พี่ติ๊กอาจจะแถม
ไอ้นี่ไปด้วย
สร้างให้ไปให้ด้วย
แต่ถ้าไม่ถึงแล้วก็เอานี่ไป
อย่างเดียวเลย
เงินรางวัลอีก 3,000 บาท
ส่วนปูนส่วนเสาเลยไปหาซื้อเอง
หาซื้อเอง
คะแนนที่คุณนกแลนะครับทำได้คือ ขอมา 8,000 เนาะโอเคครับโถ100คะแนนครับ กรรมการเลยเนี่ยนะถ้าขอสัก12,000ให้ไหมขอสัก12,000ก็ยังให้อยู่นะ
15,000ถึงมีคิด
15,000เริ่มคิดแล้วเฮ้ยน้อยไปเปล่า แต่ถ้า 8,000 นี้ขอแค่นี้ก็โอ้โหถือว่าแสดงเยอะนะอ่ะโอเคแล้ววันนี้คุณนกแลนะครับสามารถทำได้นะครับวัสดุก่อสร้างมูลค่า 8,000 บาทครับ ขอขอบคุณนะครับมาร่วมรายการกับเราคุณมุนีโคตรศรีครับ
ผม
มีความสามารถมาได้ทั้งนั้นแหละ
ครับ
นะช่วงนี้เรามีคลิปเพนหน้านะครับ
ครับเชิญครับ
อ้าวไปเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงคลิปพาหน้าครับ วันนี้ต้องมายืนอยู่ที่ตรงถนนกาญจนาภิเษกนะฮะกำลังจะเข้าจังหวัดนนทบุรีครับท่านผู้ชมครับ ที่มาที่นี่ก็เหมือนเคยครับ ผมมีอีเมลมาหาต้องครับ จากคุณพี่สมมาตรนะฮะเขาเนี่ยสามารถเอานิ้วถูกันแล้วมีควันเกิดขึ้นมาได้ครับท่านผู้ชม
<laughs> มาแปลกอีกแล้วครับคุณต้องทำมือเป็นควันทำยังไงครับ ผมน่ะนึกภาพไม่ออกจริงๆครับ เดี๋ยวพักสักครู่แล้วค่อยกลับมาชมพร้อมๆกันครับ